นี่นี่มิกกี้เมาส์
To you. Happy birthday, happy birthday,
<laughs>
To you.
Happy birthday to you.
อยู่
เย
นี่ตบมือหน่อยตบมือเร็ว
้
นี่ลูก
ตบมือเร็ว นี่
ไม่ยอมสนใจ
เดี๋ยวไปปาตูดูแลไปสนใจ
ไม่สนใจ เจ้าภาพไม่สนใจเลย
สภาพนี้
เจ้าภาพไม่สนใจเลย
สภาพนี้
โอ้
นู่น
เดี๋ยว
ต้องไปตัดประตูนู่นก็ชอบใจรู้เลย
อย่าป้า
โอม
อย่าป้าไปนู้นแล้ว
โอมนี่ลูกมิกกี้มิกกี้เมาส์มิกกี้มิกกี้มิกกี้เมาส์เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
มาดูเร็วมาดูเร็ว
เร็ว
ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
มาเร็วลูกมาเร็ว
ไปเลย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 เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็วมาเร็วพี่เมื่อกี้
นี่นี่ลูก
มาเร็ว
อุ้ย
อ่า
อุ้ยเปียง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 ไม่เจ็บ
เปียงอมเปียงอมเปียงไม่เจ็บปะ
เพียงนะเพียง
อมเปียงอ่ะลูกอมเปียง นู่นนู่นอมเปียงมึนเลยอ่าพี่เมื่อกี้มา
มึนเลยจังเลย
อ่าอ่า
เออ เออไป
อาย่าจับหน่อยอาย่าจับให้หน่อยให้หน่อย
อ่าจับหน่อย
เดี๋ยวไปไปไปจับฝั่งนู้น
อ่านก่อนอ่านก่อน
ไม่ไปถ่ายฝั่งนู้น
อ่ะตั้งนี้อะไรครับ
อ้าวจับ
โอ้
เฮ้ยลูกอ้า
หน่อยตายพ่อ ใช่ นึกถึงปูแต่ละทีโอ้โห
เออ
เอาลงตรงไหนลงตรงไหน
อะไรนั่นนั่นนั่นแน่
เอาเลยผ่าเลยตรงไหนก็ได
เอาไปเลยตรงไหนก็ได้อ้าวโอ้
้ จืด
ตื้
เหมือนกับบี
ออ่า อ่าในในข้างนี้ข้างนี้หน่อยข้างนี้หน่อย เออ แม่ พ่อหัวระเบิดเลย
เนี่ยป่ะ
อืม โอ้โห ออกมาชิ้นใหญ่จังเลย
ชิ้นเบ้อเร่อเลย
เออชิ้นมาเลย
โอ้ยเออ
เออ เออ เอาให้ใครก่อนให้ใครก่อนให้
นนให้ปูนน
เออ
เอาเลย
ให้ย่าก็ได้ให้ย่าให้ย่าเออให้ย่าให้ย่า
เอาให้ปู
ให้ย่า
เอาตัดก็เลยเอามัวแต่เคลียร์อยู่นั่นแหละ
โอ้ย
ปูใจวัยรุ่นปูวัยรุ่น
อืม
เละเละเละ
เละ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 
น้อง
เอามือจับเลย
น้อง
เออ
เอาตัดตัดต่อไปเลย
อืม
เรามันจะชอบคนนี้
ไม่ชอบก็ต้องกินเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้า
บังคับบังคับ
ไม่ชอบก็ต้องกินนะลงอะไรลูกอืม
เออไม่ชอบ ไม่ชอบก็บังคับให้กิน
อืม เออ เออป้าต้อยเออ
เออมาต้อย
อืม
Thank you.